มีพระบรมราชวินิจฉัยตามที่เครือข่ายรัฐวิสาหกิจด้านสาธารณูปโภคยื่นถวายฎีกา นายสิทธิพร รัตโนภาส ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ชี้แจงต่อพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่นำโดยนายนพคุณยังเอี่ยมแกนนำกลุ่มดอกไม้ขาวพยายามกดดันให้ยุติการดำเนินการเกี่ยวกับการแปรรูปจนกว่าจะได้รับพระบรมราชวินิจฉัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามที่ได้ยื่นถวายฎีกาไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนื่องจากเห็นว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการแปรรูปกิจการไฟฟ้าซึ่งเป็นสมบัติของชาติ โดยพนักงานประกาศว่าจะรวมพลังกันอีกครั้งเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ และจะมาฟังคำตอบจากคณะกรรมการกฟผ.ว่าจะสามารถยุติการแปรรูปตามข้อเรียกร้องได้หรือไม่ โดยยืนยันจะปักหลักชุมนุมจนกว่าจะได้รับคำตอบ โดยผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตรับปากว่าจะนำข้อเรียกร้องของพนักงานเสนอต่อรัฐบาลพิจารณาตัดสินใจ ส่วนเรื่องการซื้อหุ้นของโรงไฟฟ้าราชบุรีคืนจากบริษัทผลิตไฟฟ้าที่พนักงานเห็นว่ามีส่วนต่างของราคาหุ้นตอนซื้อและขายกว่า สามสิบ บาทนั้น คณะกรรมการได้อนุมัติให้ซื้อได้เพราะผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วในราคาหุ้นละ สี่สิบสามบาทแปดสิบห้า สตางค์
ชาวประมงเลี้ยงปลา